ไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างทีมงานรัฐมนตรีแต่ละคน แล้วก็หลักการเรื่องของการที่อเมริกาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบการชำระเงินของโลก อเมริกาไม่ใช่มีแค่เฟดหรือไม่ได้มีแค่ SWIFT แต่อเมริกามี Dollar denominated debt ที่ทุกคนต้องการถือ Dollar denominated debt ที่ทุกคนต้องการถือก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เป็นบอนด์เป็นบิลเป็นโน้ตซึ่งมีเยอะแยะมากมาย และมีสภาพคล่องสูง และมีความปลอดภัยสูงสุด คือหนึ่งในเหตุผลผมเจอคนซึ่งพูดเรื่องไอ้ข้อตกลง BRICS หรือ BRICS เยอะ แล้วก็เจอคนซึ่งพูดถึงเรื่องของระบบ interbank payment อย่าง ซิป เยอะอะไรเงี้ยไม่ว่าจะมีระบบใดใดๆก็ตามอะในการทำมาค้าขายในยุคปัจจุบันและอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี มันก็หนีไม่พ้นการทำมาค้าขายด้วยการใช้ระบบ SWIFT แล้วก็ใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินซึ่งเอาไว้ใช้ในการซื้อขายสินค้า ยกเว้นว่าคุณจะทำแบบทวิภาคีกับจีน หรือทวิภาคีกับรัสเซียอะไรเงี้ยถ้าคุณทำกับประเทศอื่นเนี่ยคุณก็ต้องผ่านเฟดที่นิวยอร์กแล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกัน ถ้าคุณมีเงินเยอะๆ จริง ๆ แบบที่คุณเป็นธนาคารกลางเนี่ยต่อให้คุณเป็นธนาคารกลางของประเทศซึ่งมีปัญหากับสหรัฐทุกวี่ทุกวันเนี่ยคุณก็อยากที่จะถือ ถ้าคุณไม่ถือทอง คุณก็ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ถ้ารองลงมาคุณก็จะไปหา Euro denominated asset ในประเทศในสหภาพยุโรป มันไม่มีอะไรมากนะฮะมันมีประเทศซึ่งการเมืองเสถียรไม่มีความเสี่ยง ระบบเสถียรไม่มีความเสี่ยง แล้วก็มี economic crash น้อยหน่อย มี financial crisis น้อยหน่อย แล้วก็ทุกอย่างมั่นคงอะไรเงี้ย มันก็หนีไม่พ้นประเทศพวกนี้ เอาจริง ๆ รัสเซียมาในทางที่เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกที่ได้รับความไว้วางใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่พอถึงวันซึ่งบุกเข้าไปในยูเครนแล้วเสร็จแล้วผ่านไป สาม ปีเนี่ย รัสเซียถึงแม้ว่าเศรษฐกิจยังพออยู่ได้เนี่ยรัสเซียเจอกับความที่ประชาคมโลกไม่ค่อยไว้วางใจในเรื่องของการใช้กำลัง และเป็นการใช้กำลังซึ่งนำมาสู่การตอบโต้ที่เหมือนกับว่ารัสเซียรับมือได้ แต่ถึงเวลามันไม่มีอะไรการันตีว่ารัสเซียรับมือได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ระบบการเงินของโลกมันยังยังหมุนเวียนอยู่ล้อมรอบสหรัฐอเมริกาอยู่ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ โดยข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนั้นนะฮะ เพราะว่าจีนเขาไม่ได้ต้องการให้เงินหยวนเป็นเงินสกุลสำรองของโลกด้วย คือมันแบกภาระไว้เยอะ ถ้าคุณจะให้เงินดอลลาร์เป็นสกุลสำรอง มันมีภาระตามมาที่อเมริกาแบกรับอยู่ ในมุมหนึ่งอ่ะคุณถือหนี้ของคนทั้งโลก จีนอยากถือหนี้ของประเทศอื่นทั้งโลกไหมก็ไม่อยากหรอกนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ปัญหาสำหรับสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็คือว่าสหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์จากการพิมพ์เงินดอลลาร์เพื่อชำระหนี้ เพราะทุกประเทศยอมรับ ยู เอส ดอลลาร์แต่หากความเชื่อมั่นลดลง เช่นจากหนี้สหรัฐที่พุ่งสูงเกิน สามสิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเองอาจจะเกิดการลดบทบาทของดอลลาร์หรือ de-dollarization แต่จริงๆนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิด ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดก็คือมีประธานาธิบดีที่ทำลายเศรษฐกิจของตนเอง และทำลายระบบเนี้ยระบบที่อเมริกาเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกที่ทุกคนต้องการถือดอลลาร์ denominated asset เนี่ยเพราะว่ามั่นใจอ่ะการที่ Trump ไปทำให้คนไม่มั่นใจนั่นนั่นแหละคือสิ่งที่ทั้งจีนและรัสเซียเอาจริง ๆ รอมานานมากสหภาพโซเวียตรอสิ่งนั้นมานานที่สุด ไม่เคยทำได้สำเร็จในยุคสมัยสงครามเย็น และนั่นก็คือการทำให้คนไม่เชื่อมั่น แม้กระทั่งในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมี Trump คนเดียวที่ทำสิ่งนั้นได้ Trump เนี่ยเป็นคนเดียวซึ่งทำให้ bond market เนี่ยล่มสลายได้ในแบบที่มันเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นมัน toxic ระดับนั้นนะฮะ เป็นประธานาธิบดีที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศของตนเอง ซึ่งต้องถูกกำจัด ไม่ได้พูดเล่นมันเป็นอย่างนี้จริงๆ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าอย่างเช่นจีนและรัสเซียเนี่ยเขาก็ลดการใช้ดอลลาร์ในการค้าขายกัน แต่ว่าถ้าให้เขาถือเขาก็อยากถือพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐแหละมันก็ปลอดภัยที่สุด มีแต่ Trump นี่แหละที่มาทำให้คนเนี่ยรู้สึกเริ่มจะไม่เชื่อมั่นกับบอลซึ่งไอ้สิ่งนี้มันเป็นบาปกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่คุณสามารถทำกับประเทศตนเองได้ การที่ Trump ทำกับบอลในรอบนี้แบบนี้ให้คนเริ่มมีความเชื่อมั่นน้อยลงว่าอเมริกาไม่อยากให้คนถือดอลลาร์แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเรียกว่าตัดสายพันธุ์ ข้าวในประเทศไทยข้าวหอมมะลิทิ้งอ่ะเหมือนกับว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคนไทยปลูกข้าวหอมมะลิไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันคือระดับนั้นน่ะมันเป็นความชั่วร้ายระดับนั้น คุณทำลายความน่าเชื่อถือของการถือดอลลาร์เพราะว่าคุณบอกว่าเราไม่อยากให้ทั่วโลกถือดอลลาร์เป็นหนี้แล้ว อันนี้คุณ มันเหมือนกับผมบอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประเทศไทยห้ามปลูกข้าวหอมมะลิละ เราจะเลิกกินสิ่งนี้อะไรเงี้ย The most stupid thing that ever happened คือเรื่องนี้นะฮะ การมีภาวะที่ สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์เนี่ย นะฮะก็คือทุกประเทศเนี่ยนะเขาไว้วางใจ ทุกประเทศเขาไว้วางใจ แต่ว่าไอ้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 ความที่สหรัฐอเมริกาเป็น reserve currency เนี่ย เขาต้องรักษาความน่าเชื่อถือของดอลลาร์แต่บางครั้งนโยบายภายในนะก็อาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงอย่างเช่นในรอบนี้ การใช้เงินสกุลดอลลาร์ในท้องถิ่นในการค้าก็มีนะฮะการการเพิ่มและลดในทุนสำรองก็มีก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นประเทศไหนคุณก็ปรับ diversify asset ไป การที่สหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินโลก โดยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐถูกใช้เป็นสกุลเงินสำรอง และเป็นสื่อกลางในการค้าขายระหว่างประเทศมากที่สุดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการค้าโลกอย่างน้อย สร้างความได้เปรียบนะครับ ประเทศที่ถือดอลลาร์จำนวนมากหรือกู้เงินเป็นดอลลาร์ เช่นอาร์เจนตินา ตุรกีศรีลังกา จะเสี่ยงต่อการปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วย เมื่อเฟดเพิ่มดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อในสหรัฐประเทศเหล่านี้ก็อาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้น และอาจจะมีปัญหาหนี้สาธารณะตามมา อันนี้ก็ในกรณีของอาร์เจนตินา ตุรกี แล้วก็ศรีลังกาศรีลังกาเงี้ย dependent on the dollar มากทีเดียว แล้วก็ในยุคสมัยวิกฤตเศรษฐกิจในลาตินอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็เป็นอาการของ ลักษณะนั้น แล้วก็สหรัฐอเมริกาเขาก็มีสิทธิ์ในการใช้เงินดอลลาร์เป็นอาวุธผ่านการตัด คนออกจากระบบ SWIFT หรือแช่แข็งเงินดอลลาร์ได้ ยกตัวอย่างการคว่ำบาตรอิหร่านและรัสเซียประเทศที่ถูกคว่ำบาตรหันไปใช้เงินสกุลอื่นๆ แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกใช้เงินสกุลหยวนหรือรูเบิล หรือใช้ ซิปส์ ของจีนอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า ประเทศที่พร้อมใช้ด้วยก็น้อย สรุปก็คือว่า จู่ๆเนี่ยนะฮะมันมีสายสุดโต่งที่ให้คำปรึกษา Trump ว่า ต้องการเปลี่ยนบทบาทของสหรัฐ เป็น net exporter ให้กับโลก ไม่ใช่เป็น net exporter ของ dollar denominated denominated debt แต่ว่าเป็น net exporter ของ manufactured goods เหมือนกับประเทศยากจน เหมือนกับประเทศซึ่งกำลังพัฒนาที่ต้องการมีการเกินดุลการค้าแล้วก็ แล้วก็สะสมทุนสำรอง ซึ่งเป็นเงินสกุลของประเทศอื่น จู่ๆปีเตอร์นาวาโรก็อยากอยากได้สิ่งนั้นสำหรับอเมริกา ซึ่ง ซึ่งอันนี้คือเหตุผลที่ในที่สุดคนเนี่ย เขาก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าไปต่อไม่ได้ ก็เลยจะเทขายบอลพอจะเทขายบอลรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์ปิดห้องคุยกับ Trump แล้วก็จบนะฮะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดจากการที่ดอลลาร์ของสหรัฐเนี่ยเป็นเงินสกุลสำรองของโลกเนี่ยนะฮะ ถ้ามองในมุม Trump หรือนาวาโรเขาก็จะมองว่าโลกต้องการให้สหรัฐอเมริกาส่งออกดอลลาร์ออกไปมากพอเพื่อใช้ในการค้าขายและการสำรองเงินตรา ซึ่งบังคับให้สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าเรื้อรัง ก็คือนำเข้าสินค้ามากกว่าส่งออก แต่การขาดดุลในระยะยาวอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นต่อค่าเงินดอลลาร์ลดลง แต่ทฤษฎีนั้นมันไม่เคยถูกไงความเชื่อมั่นต่อค่าเงินดอลลาร์มันไม่เคยลดลงจริงๆไงมันเป็น tool of propaganda ที่จะทำให้คนคิดว่ามี American decline ไง แล้วเสร็จแล้วพอนักการเมืองในสหรัฐคิดว่ามี American decline เนี่ยก็เลยมาสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น self-fulfilling prophecy ก็เลยมาเปลี่ยนนโยบายว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ไม่เอาระบบแบบเดิมละเดี๋ยวจะเอา trade surplus ส่วนประเทศอื่นก็จะถือดอลลาร์ denominated asset เยอะๆ เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอันนั้นไม่ดี มันกลายเป็น self-fulfilling prophecy ที่เป็นการสร้าง American decline ด้วยความเชื่อว่า American decline.